สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมทั้งผู้ที่ เข้าใจแล้วและยังไม่เข้าใจที่ติดตามผมนะฮะ ทั้งใหม่และเก่า ถ้าเข้าใจแล้วก็คงจะ ไม่มีอะไร ที่ต้องน่าห่วง สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจคนที่กำลังฟังผมอยู่ ที่ติดตามใหม่หรือผู้ที่ฟังใหม่ ให้กดติดตามเลยครับฟังไปเรื่อยๆนะฮะ ผมกำลังสอนพวกคุณเรื่องอะไรอยู่ คุณฟัง ฟังผม ฟังแบบ ไม่ต้อง ปฏิเสธอะฟังแบบเหมือนฟังละครเรื่องนึงอะนึกออกไหมครับ แล้วก็สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ อยากฝากไว้หน่อยก็คือเมื่อคุณฟังคุณเข้าใจแล้วคุณเริ่มเข้าใจ เริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่าง ก็ขอให้คุณแชร์ให้เพื่อนส่งส่งส่งต่อให้เพื่อนเขาจะได้ฟังบ้างเพราะว่าสิ่งที่ผมมาบรรยายมันเป็นธรรมแท้เป็นสัมมาทิฏฐิ ครับผมผมสอนเรื่องธรรมชั้นสูง อ่าสอนสอนเรื่องแก่นนะไม่ใช่เปลือก และการฟังผมเนี่ยอย่าไปคิดออกไปข้างนอกให้อยู่วนอยู่ข้างในเนี่ย ถ้ามันยังมีความคิดอยู่เพราะธรรมที่ผมอธิบายเนี่ยมันไม่ใช่การเข้าใจทางความคิด นึกไหมครับมัน มันเข้าใจแบบไม่ได้คิดแต่มันเกิดความรู้ขึ้นมา อืม เกิดความรู้ขึ้นมาภายในอ่ะที่มันอยู่กับตัวเองอ่ะเห็นรูปนามกายใจของตัวเอง นั่นแหละครับ อ่าเพราะฉะนั้นการฟังผมผมจะ เน้นไปที่ว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากฟังไปเรื่อยๆรู้ตามรู้ตามไปก่อนไม่ต้องคิดตามนะ อืมไม่ต้องปรุงตามเพื่ออยากจะเข้าใจตัดความอยากที่จะเข้าใจมันรู้ก็รู้ไป นึกออกไหมครับอืม คือฟังเอาฐานฐานของสติสมาธิ ตรงเนี้ย คุณไม่ต้องไปปฏิบัติให้มันเหนื่อยอย่างที่เขาไปสอนสอนคุณหรอกอันนั้นเอาตัวตนไปเป็น นึกออกไหมครับ แต่การฟังอย่างเนี้ย มันจะได้ความเข้าใจซึ่งตรงนี้แหละพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ แล้วเราไม่ต้องไปแบ่งด้วยความคิดของเราว่านี่ภาษาแบบนี้ทำไมไม่เอาคำสอนทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จในตัวฮะ อ่าผมประมวลมาหมดแล้วผมเอายอด ยอดแห่งธรรม มาสอนมาอธิบาย เพราะฉะนั้นภาษาไม่สำคัญผมจะบอกนะ คุณอย่ายึดติดภาษาธรรม อืม ภาษาอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณฟังแล้ว เกิดดวงตา อ่า เกิดมองเห็นความผิดพลาดที่ผ่านมาเริ่มเป็นมรรค เริ่มเป็นสัมมาเห็นเห็นความจริงถูก อ่า รู้ถูกอะ นี่แหละ มันจึงไม่มีภาษาสมมุติตายตัว อ่าเพราะธรรมของผมไม่ได้ให้เข้าใจสมมุติ แบบปรุงแต่ง นึกออกไหมครับ ไม่ได้ให้เข้าใจสมมุติเข้าใจภาษาแบบปรุงแต่งผมบอกว่าสมมุติกับภาษาไม่มีความหมายเพราะทุกอย่างล้วนออกมาจาก ความคิดของคุณ เนี่ยอย่างเช่น อย่างเงี้ยที่เขาสอนคุณแก้ว อย่างเงี้ย รู้แล้วก็จบแค่เนี้ย อืมแต่มันไม่จบเลยไอ้เรื่องสมมุติเนี่ย เดี๋ยวมันก็เจอตัวนี้มามันก็ต้องมาสอนอันนี้คือแป้งแคร์เอาไว้ทาเนี่ยเรื่องสมมุติอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องโลกโลกครับ เนี่ย เนี่ยมันไม่จบมันมี มันเป็นเรื่องปรุงแต่ง อ่า มันเป็นเรื่องปรุงแต่ง ต่อให้คุณเข้าใจอ่ะไม่ว่าเรื่อง เรื่องการทำบุญเรื่องอะไรทุกอย่างอ่ะมันเป็นเรื่องปรุงแต่งหมดมันฟังแล้วมันไม่จบ คุณก็จะคิดตามเพื่อจะเข้าใจคุณเข้าใจแล้วมันก็ไม่จบมันเข้าใจสิ่งนี้แล้วมันก็มีสิ่งอื่นที่ต้องที่จะต้องให้เราเข้าใจอีกไอ้พวกสมมุติภาษาเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันเป็นเปลือกอยู่ เป็นรอบนอกอยู่ อย่างเก่งก็ ดีๆหน่อยก็กับผี แต่ถามว่าตัวแก่นเลยเนี่ย คุณต้องเห็นความคิดต้องรู้ความคิด รู้อารมณ์ อันนี้มันเข้ามาหาข้างใน นึกออกไหมแต่ถ้าคุณไปนั่งฟังเขาอยู่เพื่อจะเข้าใจนั่นคุณวิ่งออกไปข้างนอก อืมคุณก็จะไปหลงอยู่ตรงนั้นน่ะไปหลงครูบาอาจารย์อยู่ตรงนั้น ไม่ว่าพระไม่ว่าฆราวาสแหละ คุณจะไปหลงอยู่ตรงนั้นเลย อืม แม้เขาพูดดีขนาดไหนมันก็เป็นการปรุงแต่งครับ เขาไม่ได้สอนให้คุณเห็นตัวเอง ผมจะบอกนะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาสมมุติไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ไอ้เรื่องพวกนี้ สอนกันแป๊บเดียวหรอก อืมสมมุติมึงอยากทำบุญเนี่ยมึงก็คิดขึ้นมาถูกไหมจบที่ตรงคิดเนี่ย ถูกไหมครับ อืมอยากจะทำอยากจะด่าคนเนี่ย จบที่ความคิดเนี่ย อืมไม่ต้องไปไล่ทวนหรอกว่ามันเป็นภาษาสมมุติไปเห็นในเนี้ย เห็นแป้งเนี่ย อ่า ก็ไม่ต้องไปไล่หรอกว่ามันเป็นภาษาสมมุติ แค่รู้ว่ามึงกำลังคิด จบ นี่แหละเขาเรียกว่า วิธีพิชิตมาร อืมพระพุทธเจ้าทรงเข้าใจตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้น ไม่มีทางหรอกไปทำพวกนั้นก็ติดลากแหอยู่นั้นคุณไปฟังในสิ่งไหนคุณก็ยึดติดในสิ่งนั้นคุณก็จะเชื่อในสิ่งนั้นผมจะบอก อ่า คุณไปหาอาจารย์แบบนี้แบบนี้ที่ยังไม่ออกจากความคิดได้นะ ไม่มีจบหลงวน ผมถึงตั้งสโลแกน ในภาษาธรรมของผมที่ผมมักจะมาพูดอยู่แล้วผมสอนให้คุณจบไม่ได้สอนให้คุณจำไม่ได้สอนให้คุณไปปรุงแต่งไปเชื่อตามในสิ่งที่ผมพูด อืม เชื่อเชื่อไปก่อนก็ไม่ได้ เพราะคุณจะยึดติด อืม เพราะมันวิ่งออกไง จิตมันส่งออกไปตามผมมันไม่ได้ทวนกระแสเข้ามาข้างใน นึกออกไหมมันต้องเห็นกายเห็นใจก่อน เห็นอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองต้องรู้ตรงนี้ก่อนให้ได้ ไม่ได้ไปรู้สมมุติที่เขาอุปโลกขึ้นมาไปเขาบอกว่าช้างก็ไปช้างตามเขา ไม่ใช่อย่างนั้น มันต้องทวนกระแสเข้ามาข้างใน ถ้ามันทวนแล้วมัน อ่าเข้ามาหาความละเอียดข้างในเนี่ย ตรงนั้นแหละถ้าออกไม่ได้ค่อยมาคุยกับผม ฟังผมไปก่อนผมไม่ฟังแบบนี้ มาคุยกับผมเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ เพราะการออกตรงนั้นมันออกยากเพราะมันเหนือความคิด นึกออกไหมมันจึงต้องมีผู้รู้มาชี้มาโฟกัสมาชี้ปึ้งให้เกิดปัจจตังให้กระเด็นออกมาก่อนให้รู้ก่อน อ่าว่าตัวเองอ่ะกำลังเป็นอะไรอยู่ นี่ ผมจึงตั้งสโลแกนขึ้นมาว่า ว่าเอ้ผมจึงตั้งหัวข้อธรรมขึ้นมาว่าคุณติดอยู่ในโลกของความคิดหมดเลย นึกออกไหมที่ฟังฆราวาสฟังพระปฏิบัติอะไรน่ะ ไม่ว่าจะสอนกันชนิดไหนๆน่ะ คุณติดอยู่ในโลกความคิดของคุณ คุณฟังคุณก็คิดแล้วก็มาทำตามความคิด ถูกไหม เออ มันไม่จบหรอก มันจะได้แต่อัตรา อืม แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด ผมจึงบอกว่าคุณติดอยู่ในโลกของความคิดหมดเลยคุณไปปฏิบัติเพื่อจะให้สมอยาก ทางความคิดถูกไหมแม้แต่คุณไปฟังธรรมอ่ะที่เขาสอนเรื่องภาษาสมมุติอย่างนั้นปรุงแต่งอย่างนี้ คุณก็คิดแล้วอยากจะสมอยากทางความคิด ผมจะบอกแม่งคิดเองสร้างเองหลงเองรู้ตัวไหม พวกคุณรู้ตัวไหมว่าพวกคุณกำลังหลงแสวงหาในธรรมที่แบบปรุงแต่ง เออ มันถึงสอนกันไม่จบไงมันถึงไม่กองกองกันอยู่นะเป็นกระจุกกระจุกอยู่นั่นน่ะวิ่งไปหาพระบ้างฆราวาสบ้าง ถูกไหมครับ เพราะเขาสอนคุณไม่เป็นไงเขายังโง่อยู่ เขายังไม่เข้าใจความไม่มีตัวตนจริงๆ ความหลุดพ้นจริงๆเขาไม่แจ้งรอบเขาไม่แจ้งมรรค ผมจะบอก มันก็อวดอ้างแต่ไอสิ่งที่มันรู้น่ะมันรู้หาอะไรไอความที่มันรู้น่ะหลงทั้งนั้นน่ะ อืมผมยังบอกว่าคุณไปฟังคุณไปปฏิบัติหรือคุณไปฟัง อ่าไม่ว่าจะฆราวาสหรือพระ ไม่ว่าจะปฏิบัติแบบพระ หรือไปฟังแบบพระหรือปฏิบัติแบบฆราวาสหรือฟังแบบฆราวาสถ้าคุณยังคิดอยู่คุณจะไม่เข้าใจผมจะบอกแม้แต่การฟังผมเหมือนกันถ้าคุณยังคิดอยู่คุณจะไม่มีวันเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด ไม่มีวันเข้าใจแบบได้แบบเด็ดขาดแต่คุณจะเข้าใจไปตามสัญญา นึกออกไหมไม่ไม่จบ เหมือนคุณไปฟังอาจารย์น่ะ อาจารย์ต่างๆหลายๆที่คุณว่า แน่ๆเจ๋งๆใน YouTube น่ะ มันเข้าใจไม่ได้แบบเด็ดขาดครับ นึกออกไหม เออมันยังเข้าใจทางสัญญาแล้วมาเจ็บเก็บมาจำไว้มารู้ไว้ว่าเออนี่สมมุตินะอย่างนั้นอย่างนี้หลงสมมุติอย่างนั้น มันก็แค่เนี้ยแต่คุณไม่รู้ตัวหรอกว่าแม่งมึงพูดมาทั้งหมดนะมึงก็หลง เออ มึงคิดอยู่นะมึงเข้าใจทั้งหมดนะมึงยังหลงอยู่มึงยังหลงความคิดอยู่ เออมึงยังถูกกิเลสละเอียด สอนมึงทั้งนั้นน่ะผมจะบอก คุณไม่มีวันเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดได้แบบเด็ดขาดถ้าคุณยังคิดอยู่ เพราะคุณยังขาดกำลังสติ ที่มีฐานของสมาธิความสงบตั้งตั้งมั่นมาเห็นความหลงของคุณได้ เนี่ย เพราะผมถึงบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องมรรคไง เออคุณธรรมหกข้อ อีกสองข้อเจ็ดกับแปด ยกขึ้นสูงเลยฮะสติกับสมาธิไงครับ สัมมาสตินะสัมมาสติสัมมาสมาธิโดยที่ไม่ต้องไปนั่งฝึกนั่งกรรมฐานนั่งอะไร ตัวเนี้ย อืมมันสังเกตฟังผมฟังไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องคิดมันจะเกิดสมาธิขึ้นมาเอง แล้วมันก็จะเห็นภายในตัวเอง ไม่ใช่ไปเห็นคำพูดผมแล้วไปปรุงตาม เห็นไหม ให้มันเห็นข้างในตัวเองไป ให้มันรู้ข้างในตัวเองพร้อมกับฟังผม ให้มันจูนให้ติด เท่านั้นเอง เห็นไหมผมสอนแบบเนี้ย อืม เพราะฉะนั้นมันหนีออกจากสติออกจากสมาธิไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้น การตั้งมั่นของสัมมาจริงๆก็คือ การที่มีสมาสสสติตั้งมั่นสมาธิหนุน อ่าก็คือต้องมีองค์ของสัมมาสติสัมมาสมาธิหนุนกันอยู่คือความตั้งมั่นเขาเรียกว่าอุปจารสมาธิ นี่ไงครับไม่ใช่ขณิกะสมาธิ หรือไม่ใช่ อัปปนาสมาธิ นึกออกไหมครับ อืมไอ้นั่นมันสงบเกินสงบไปไอ้ขณิกะมันอ่อนไปมันสมาธิขณิกะนี่มันแค่ใช้การทำงานเล็กๆน้อยๆมันยังส่งออกมันไม่ตั้งมั่นพอที่จะเห็นอารมณ์ของตัวเองเห็นภายในของตัวเอง กำลังมันไม่พอ อ่าเพราะว่ามันยังอยู่โลกโลกอยู่ไอ้ขณิกะเนี่ยผมจะบอก มันมีไอ้พวกฆราวาสหลายๆคนนะ ที่ชอบเอามาพูดเรื่องพวกนี้ขณิกะสมาธิเนี่ย พวกมึงยังโง่อยู่ผมจะบอกเลยมึงยังไม่เข้าใจจริงๆมึงยังไม่เข้าใจแก่นคำสอนจริงๆเออ มึงก็สอนมั่วไปมึงก็พูดมั่วไปโดยที่มึงไม่รู้รอบไง เออ พวกนั้นก็เลยโซฮกมึงอยู่งั้นนะกองอยู่กับมึงอ่ะ ผมจะบอก เออ ให้จบสักทีไง คือคุณเริ่มต้นผิดมันก็ทำให้เขาผิดหมดเลยครับถ้าคุณไม่แจ้งในมรรค ผมจะบอก สมาธิที่จะทำให้คุณเกิดปัญญาได้เนี่ย มันจะต้องตั้งมั่นต้องไอ้สมันจะต้องมีฐานของสติด้วยสติจะต้องนำหมดเลย อืมตื่นรู้อ่ะ ถ้ามีสติความคิดจะไม่มี ถึงมีมันก็ไม่ใส่ใจมันจะถูกขัดกระจัดออกไปเลย เขาเรียกว่านิวรณ์ห้าอืมความเพลินความลังเลสงสัยพวกเนี้ยมันมาจากการปรุงแต่งหมดอ่ะคือสัญญาสังขารหมดเลย เวทนาสัญญาสังขารซึ่งมันอาศัยรูปนี่แหละเกิด รูปหยาบกับรูปรูปละเอียดอ่ะ นึกออกไหม นั่นแหละ <coughs> ผมถึงบอก มันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นเพราะเพราะฉะนั้นไอ้สมาธิตรงนี้มันถึงต้องตั้งมั่นพอไงสติต้องมีสติไง อืมอย่างเราไปฟังเขาเนี่ยเขาพูดเออไปนั่งฟังครูบาอาจารย์พูดอย่างนั้นอย่างเงี้ย มันไม่เคยเห็นตัวเองนะครับเพราะมันไม่เป็นอุปจารสมาธิมันเป็นแค่คณิกะแล้วก็ตั้งใจฟังอยู่ข้างนอกเฉยๆมันก็จะถูกความคิดหน่วงออกไปอยู่เพื่อจะเข้าใจตามเขามันจะเป็นธรรมชาติของมันเป็นแบบนั้นครับแต่ถ้ามี สติตั้งมั่น อ่าสงบระงับ อ่ามีสมาธิสัมมาสมาธิหนุนปุ๊บ มันจะ มันจะกลายเข้าสู่การภาวนาเลยมันจะฟังเขาแต่มันเห็นอารมณ์ตัวเองเนี่ย นี่แหละสิ่งที่ผมสอนอยู่คุณเข้าใจไหมมันทวนเข้ามาหาตัวเองไม่ใช่วิ่งไปตามคำพูดเขา เออเห็นไหมวิธีสอนมันต่างกันไหม มึงวิ่งไปตามคำพูดเขามึงก็ได้แต่ความฮาเนี่ยเขาแสดงอะไรมึงก็ดูมึงก็รู้ว่าก็อาศัยว่าเป็นสมมุติเขาจะด่ามึงเขาก็บอกว่าเป็นสมมุติมึงไปโกรธเขาก็ไม่ได้เขาก็เอาบาปมายัดให้มึง ถูกไหม มึงไปบอกว่าเฮ้ย พูดจาอะไรไม่สุภาพ พูดจาอะไรลามกจกกระเปียด เออ เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องสมมุติถ้ามึงไปไหว้เขาเขาก็เอาบาปมาให้มึงไง มันเป็นแบบนั้นอะ แต่ทำไมมึงพูดได้วะกูพูดกูคิดแล้วกูบาปเลยถูกไหม เออทำไมมึงพูดได้อ่ะ มึงคิดได้อ่ะ เออเรากล้าเรากล้าที่จะพูดกับครูบาอาจารย์อย่างนั้นไหมล่ะ เออ เขาเราก็ไม่กล้าเพราะเรากลัวบาปเขาก็ เอาบาปมายัดให้เราไง เออ มึงคิดไม่ดีกับกูมึงจะบาปนะอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่ไง อืมมันก็ต้องพูดแบบเนี้ยแบบผมเนี่ยก็สอนให้เห็นความคิดของตัวเอง เออ ไม่ใช่ เอ อาร์ อะไรก็มึงต้องยอมรับสมมุติ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ หรือมึงต้องยอมรับการปฏิบัติมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันผิดหมดเลยฮะ ทั้งหมดอะ หลงหมด ผมถึงบอกว่าคุณต้องมีสติสมาธิในการฟังผม จนวันหนึ่งมันเห็นความหลงของตัวเองอะถ้ามันเห็นไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาสอน อืม ผมทำหน้าที่ตรงเนี้ยเท่านี้เองชีวิตผมอะที่เหลือ ผมเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเพราะผมเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าฮะ อืมผมไม่มีครูบาอาจารย์ไงฮะ เออ ผมไม่มีเลยครูบาอาจารย์ตรงไหนมาสอนมาชี้ผมผมเดินมาคนเดียวผมอาศัยบารมีของพระพุทธเจ้า อ่าแล้วผมเดินทางปัญญาผมไม่ได้ไปหนีไปอยู่วัดอยู่วาไปปฏิบัติไปถือศีลอะไรเคร่งครัดผมขายของผมทำงานอยู่กับชีวิตประจำวันเนี่ยผมขายของแล้วผม ปฏิบัติ อืม แล้วในการปฏิบัติของผมเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ไง เพราะเราไม่มีผู้สอนเราก็ต้องเดินมาอย่างนั้น ถูกไหม อืมแต่ความจริงแล้วธรรมะมันคือการเข้าใจปัญญา เออเข้าใจโดยที่ไม่ต้องคิด นึกออกไหม เข้าใจด้วยสติสมาธิมันถึงจะเกิดตัวรู้ขึ้นมารู้ธรรมะตัวรู้นั้นถึงจะไม่หลง มันต้องมรรคสามัคคีก่อน เขาเรียกว่าความตั้งมั่น มันถึงจะสามัคคีได้มันถึงจะเกิด ปัญญา จริงๆขึ้นมาได้ ไม่งั้นติดในห้วงของความคิดหมดเลยครับ ไม่เด็ดขาดไม่มีวันจบไม่มีการพลิกออกมาได้เลย หลงอยู่ในนั้นหลงอยู่ในวังวนของความคิดในธรรมะน่ะรู้ไปหมด เออ หมูรู้แม่แต่สิ่งปรุงแต่งอ่ะ เออคิดอันนี้ทีก็เข้าใจทีคิดอันนั้นทีก็เข้าใจที เห็นไหม ส่งออกมาเลยแต่พวกคุณไม่รู้นักปฏิบัติทั้งหลายยิ่งตัวดีเลย คิดทีอันนั้นทีเข้าใจทีคิดทีอันนี้ทีเข้าใจที <laughs> มันออกไปจากตรงนี้หมดแล้ว ถูกปรุงแต่งไปไอ้สิ่งที่คุณคิดเข้าใจนะมันเป็นเรื่องปรุงแต่งหมด อืม แก่นธรรมมันไม่มีภาษามันพูดอะไรไม่ได้มันรู้ได้เฉพาะตนมันหมดคำพูดไปเลย เออถ้ารู้แล้วเข้าใจได้พลิกออกมาได้ตรงนั้นอ่ะ จบเลย เออผมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องเส้นผมบังภูเขาแต่มันทำยากมากเลยฮะ มันเหมือนตอนยังไม่เข้าใจมันเหมือน งมเข็มในมหาสมุทรอ่ะ นึกออกไหม มันเป็นเรื่องที่ยากมหาศาลมากเลย มันหลบเราอยู่เงี้ย หลบไปหลบมาอย่างเงี้ย เราจึงต้องมีผู้รู้มาชี้ไงว่ามึงหลบคุณยังมันหลบคุณยังไง เออ ต้องมีครูอาจารย์น่ะมาชี้จุดออกให้ไงครับ เพราะคุณถูกถูกวนอยู่เงี้ย เหมือนจะเข้าใจแต่มันก็เข้าใจไม่ขาดสักทีมันไม่หมดสงสัยสักทีถูกไหม เดี๋ยวมันก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มาพิจารณาให้มารู้มาดูอยู่ตลอด ฮะมันก็ค่อยดูต่อไปเรื่อยๆ ไม่จบ มันต้องมีคนมาโฟกัส ชี้เป็นชี้ตายชี้ออกแบบเด็ดขาดเท่านั้นเอง พอออกเด็ดขาดได้ปุ๊บมันถึงจะเห็นทั้งหมดเลยเหมือนขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขาแล้วทีนี้มันเห็นหมดแหละ รู้หมดเลย โอ้โหอย่างนี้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  มันจะไล่ได้หมดเลย สติปัญญาแท้จริงมันเกิดขึ้นแล้ว อืม มันจะอยู่เหนือการปรุงแต่งแล้วมันจะเห็นสิ่งที่ปรุงแต่ง ฮะ นี่แหละ สิ่งที่ผมสอน เออลูกศิษย์ผมถึงมาแล้วจบมาแล้วจบมาแล้วจบมาแล้วถอยออกถอยออกไม่ได้มากองกันไง ถ้าผมสอนไม่จบลูกศิษย์ผมต้องมาเฝ้า มากองกันอยู่เรื่อยๆเนี่ย ทุกวันเนี่ยผมอะต้องมีสำนัก นั่งอ่ามานอนอยู่สถานที่สำนักผมแล้วผมก็ต้องมานั่งเออพวกมึงฝึกไป เออแล้วก็พาทำพิธีกรรมพาเนี่ยกันเฝ้ากันอยู่นั่นน่ะเพื่ออยากจะเข้าใจ เออของผมมันแบบ ดิจิตอลนะฟัง สนทนาช่วยกันทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางเฟซจบ เห็นไหม ธรรมะมันไม่ต้องมากองกันเลยเข้าใจตัวเองแล้วทีนี้มันจะมีปัญญาของตัวเองเนี่ยมันจะรู้ไป รู้ของตัวเองเพราะอาจารย์ เคลียร์ให้แล้วเนี่ย ถูกไหม เปิดดวงปัญญาให้แล้วทีนี้ก็รู้รอบในตัวเองทีเนี้ย มันจะคลายออกมาหมดเนี่ย ทุกอย่างอ่ะสัญญากรรมอ่ะ สังขารกรรมสัญญากรรมเวทนากรรมมันจะคลายออกมาหมดอ่ะ เออ ไอตัวมโนกรรมตัวสัตตนังเนี่ยมันออกมาให้รู้หมดอ่ะให้เห็นหมดอ่ะ ถ้ามันอยู่กับบ้านนะ มันขนออกของบ้านนะบ้านอ่ะที่มันเคยของรกรุงรังอ่ะอันนู่นอันนี่ซื้อเอาเข้ามาหมดเลยมายึดไว้ อ่าทีนี้มันก็ขนออกทีละอันขนออกขนออกขนออกจนบ้านมันโล่งมันว่างอ่ะ เห็นไหม แบบเนี้ยธรรมะ ไม่ใช่มึงบ้านมึงก็รกอยู่แล้วมึงก็ไปเก็บเอาตรงนู้นตรงมาใส่อีกใส่ในบ้านมึงอีก พอมันเต็มแล้วมึงก็ต้องต่อเติมบ้านอีกใช่ไหม อืมเขาเรียกว่าสะสมความรู้ แท้จริงอ่ะความรู้ชนิดพวกเนี้ยรู้หลงหมดอ่ะ รู้แบบยึดถือยึดมั่น ฮะเพราะอะไรอ่ะ อะไรคือเหตุ <laughs> คิดใช่ไหมความคิด พวกคุณรู้ตัวไหมเนี่ย ว่าวันวันหนึ่งคุณคิดเรื่องอะไรบ้าง หืมผมถามหน่อยดิ กว่าจะรู้ตัวได้ฮะคิดไปเป็นชั่วโมงเฮ้ย โอ้โหคิดตั้งนาน <laughs> ใช่ไหม อืม บางทีคิดไปเรื่องอนาคตคิดห่วงคนนู้นคนนี้คิดเรื่องอดีตบ้างผุดขึ้นมาหมดไอ้มันมันไหลออกมาจากตรงนี้แหละ ทั้งอดีตทั้งอนาคตอ่ะ อ่า พอรู้ตัวทีเฮ้ยกลับมาอยู่กับปัจจุบันไอ้นี่มันก็มีปัจจุบันอีกนะ <laughs> แม่งมาปรุงปัจจุบันไว้อีกพออยู่กับปัจจุบันได้ชั่วคราวแม่งก็ไปอดีตอนาคตแล้วเห็นไหมสักพักรู้ตัวมา สติกลับมาเฮ้ยเฮ้ยกลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ย หลอกตัวเองไปเป็นวันอย่างเงี้ยไม่จบหรอก ชีวิตเนี้ย อืม องอยู่อย่างเงี้ย ข้ามภพข้ามชาติไปอย่างเงี้ย อืมยิ่งศึกษาธรรมะมากเท่าไหร่ยิ่งรู้ยิ่งเอามาสะสมไว้หมดเลยมีความรู้เต็มกระบาลพอรู้มากๆอยากจะสอนคน ไอ้คนพวกเนี้ย นะอยากจะสอนคน อืมอยากจะให้เขารู้ตามตัวเอง เอออยากจะให้เขาปรุงไอ้สิ่งที่ตัวเองปรุงไว้อะมันรู้มันเข้าใจพอเห็นอารมณ์มา เห็นอารมณ์โกรธรู้อารมณ์โกรธปั๊บหน่อยนึงเอ๊ะอารมณ์โกรธแล้วก็ไปละมันดับปุ๊บเฮ้ยนี่เห็นมันดับไปดีใจ ไอ้พวกเนี้ย ถูกไหมฮะ พอเห็น ความไม่ชอบหรือความชอบปุ๊บเฮ้ยพอเห็นปุ๊บพอรู้ปั๊บทุกข์แล้วสุขแล้ว เฮ้ยไม่ได้เว้ยเป็นกิเลสเนี่ยปรุงแล้วก็ปรุงดับ ปรุงละออกไปได้พอปรุงละออกไปได้มันก็ ดับไปอ่าดับไปเป็นอิสระหน่อยนึงเฮ้ยดีใจ ถูกไหม โอ้เพราะว่ามันดับไปไงดีใจ แล้วก็โอ้โหอยากจะสอนคนนู้นคนนี้ไอ้คนพวกเนี้ย เยอะ บนโลกใบเนี้ย ผมจะบอกนะ ยิ่งใน เฟซบุ๊ก ก็ยิ่งเยอะ อืม กูเห็นแต่พระอรหันต์ อืมแต่แม่งยังหลงทั้งนั้นน่ะ บอกเลย อืมหรือใครจะเถียง อืม <laughs> ความรู้นี่มันไม่ต้องเก็บมาใส่สมองหรอกไม่ต้องมารู้หรอกมันรู้ของมันเองเหมือนผมเนี่ย ไม่ต้องคิดไม่ต้องปรุงมาสอนได้เลยพูดขึ้นมาได้เลยธรรมะ เพราะมันไม่มีตัวไง ไม่มีตัวอัตราข้างในมันไม่มีตัวตนแล้ว เออแม้แต่คำว่าไม่มีตัวตนนี่ก็คิดขึ้นมาพูดนะเนี่ย เออ นะ รู้ด้วย รู้ด้วยว่าตอนนี้กำลังเริ่มจะหิวข้าวแล้วเริ่มแสบท้องแล้ว รู้ รู้ด้วยว่ากินแล้วต้องอิ่ม เนี่ยมันรู้อยู่ข้างในตัวเองหมดแหละ แล้วมันก็รู้ข้างนอกด้วย อืม นะ มันไม่ใช่ไอ้พวกบ้าข้างสมาธิกำหนดรู้อยู่ข้างในแม่งเขามาด่ามาว่าอะไรมาพูดอะไรแม่งไม่รู้เรื่องเลย พวกเนี้ย ไอ้ที่พวกนี้หลงหลงความสงบ อ่าก็อีกประเภทหนึ่งไอ้พวก พวกบ้าธรรมะรู้แม่งหมดเลยธรรมะ พอเขามาด่าหน่อยแม่งไม่เคยเห็นความสงบตัวเองเนี่ยโอ้โหวุ่นวายแต่กับอารมณ์อยู่ข้างนอกหมดเลยหาวิธีดับหาวิธีละหาวิธีวาง เห็นไหมอันเนี้ยประเภทหนึ่งหลงอีก อืม ของจริงเนี่ย เขามาด่ามาชมนี่แม่งรู้หมดเลย เห็นความคิดตัวเองหมดเลย ชอบไม่ชอบคิดมึงปรุงออกไปหมดเลย สบาย เออก็รู้แค่นี้มันมีผัสสะมากระทบมันก็เป็นธรรมชาติของมันถูกไหม เออพอมันไม่เที่ยงของมันไม่เที่ยงอ่ะพอมันดับไปก็ไม่มีอะไร ฮะ รู้ไหม เออพอรู้พอเข้าใจมันจริงๆต่อให้มันมีการกระทบมันเห็นความไม่ชอบมันก็ไม่มีอะไร <laughs> มันว่างจากการให้ค่า เออเพราะมันเกิดปัญญาความเข้าใจไม่เข้าไปยึดถือ ธรรมะ เออ มันไม่มีการปรุงแต่งไง เขาบอกมันไม่มีตัวเข้าไปยึดถือแล้วไปปรุงแต่งว่าเป็นเราเป็นเขาไง มันก็เป็นแค่สภาวะธรรมปรากฏให้เราเห็นให้เรารู้คนยังไม่ตายมึงก็ต้องรู้ต้องเห็นนึกออกไหม เออมันเป็นของมันเช่นเนี้ย ความไม่สิ่งไม่ปรุงแต่งมันก็เป็นแบบเนี้ยสิ่งปรุงแต่งมันก็เป็นแบบเนี้ยแล้วมึงจะไปเอาอะไรมึงจะมึงจะเอาปรุงแต่งกับหรือมึงจะเอาไม่ปรุงแต่ง มึงเลือกดิ เออมึงยังเลือกอยู่ใช่ไหม เออรู้หรือยังเนี่ย ถ้ายังไม่เข้าใจมาเดี๋ยวจะเคาะกะโหลกให้ อืม นั่นแหละคิดทั้งนั้นน่ะ แต่ไม่รู้ว่าคิดแม่งคิดแล้วยังคิดเข้าไปพอมึงคิดเข้าใจแล้วมึงก็ยังมีตัวคิดเข้าใจอีกนะซ้อนกันอยู่นั่นแต่ทับกันอยู่อย่างเงี้ย อืม <laughs> ไอ้ เนี่ยคิดเข้าใจแบบนี้เขาสอนเรื่องสมมุติอันนี้อะไรแก้ว เออเข้าใจแล้วว่าแก้วอ๋อมันเป็นสมมุติใช่ไหมใส่ชื่อใช่ไหม พอเขาบอกว่านี่สากกระเบือแม่งคิดละปรุงละขัดแย้งละสากกระเบือตรงไหนวะเนี่ย เห็นไหม ความเข้าใจมันไม่จบสิ้นหรอกไอ้เรื่องการปรุงแต่งผมจะบอกสอนกันไม่มีวันจบ อืม มันก็เลยหลงอยู่นั่นน่ะ แล้วพวกคุณก็ยังไม่เข้าใจจริง ก็ยังเชื่อว่าเขาบรรลุธรรมเชื่อว่าเขาโอ๊ยอาจารย์คนนี้แม่งแน่จริงเขาสอนแบบนี้เขาบรรลุธรรมแล้วเนี่ยท่าน พูดเรื่องสมมุติเรื่องภาษาอาจารย์คนนี้ท่านสอนปฏิบัติไม่มีจิตไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์โอ๊ยท่านบรรลุธรรม เออมึงไปคิดเรื่องของเขาหมดเลย มึงคิดทั้งนั้นน่ะผมจะบอกมึงคิดเอา มึงไม่เคยเห็นความคิดของตัวเอง แล้วไม่เคยออกจากมันด้วย มึงกอดมันไว้อย่างเงี้ยไอ้พวกนึงอ่ะที่มันอ้างตัวว่าเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย มันรู้ว่ามันคิดแต่มันกอดไว้อย่างเงี้ย ฮะ มันอยู่กับความคิดอย่างเงี้ย ทั้งๆที่มันรู้ว่าเป็นความคิด ผมบอกว่ามึงจะกอดทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงโยนทิ้งไปเลยมึงก็อิสระแล้ว แล้วมึงจะไปเอาอะไรกับความคิดมึงแค่อาศัยมึงอย่าไปรู้มากในความคิดอ่ะ เออ นั่นแหละมึงรู้สังขารมึงหลงสังขารโอเคไหม คลิปเนี้ย ท้ายๆมันต้อง แบบ ใช้แบบกระแทกแดกดันหน่อย งั้นก็คลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้นะฮะ ใครยังมีความลังเลสงสัยอยู่ยังหาทางออกไม่พบยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดได้ต้อง เข้ามาเคลียร์กับผมเท่านั้นเอง อ่า อืมเพราะว่าผมเป็นผู้รู้แจ้งไงฮะ ผมจะบอก แล้วมีผมคนเดียวเท่านั้นที่จะชี้ให้คุณจบได้ อืมคุณไปหาที่อื่นเขาก็จะสอนให้คุณจำให้ปฏิบัติให้พยายามเป็นปัจจตังเองผมจะบอกให้เข้าใจเองแต่ผมจะชี้เปิดดวงปัญญาให้คุณรู้จุดก่อน อ่าถ้าคุณพลิกฉับพลันได้ก็จบตรงนั้นเลยถ้าพลิกไม่ได้มันก็เริ่มเห็นทางแล้ว มันจะไปได้เร็วแล้วมันจะพุ่งออกไปไม่นาน สองชั่วโมงแค่นั้นแหละอย่างช้า โอเคไหมงั้นก็ผมฝากไว้แค่นี้แหละเบอร์โทรของผมก็เหมือนเดิมศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ผมยังรับออเดอร์หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวอยู่นะใครที่ฟังผมแล้วรู้สึกว่าอาจารย์ของจริง ก็อยากจะ สนับสนุนผมทางด้านปัจจัย หรือสงเคราะห์เรื่องอะไร หรืออยากจะสั่งออเดอร์ผมหมูผมอยากช่วยเหลืออะไร ได้เสมอฮะ อ่าธรรมะของจริงมันต้องเกื้อหนุนมันต้องผูกกันไว้โยงกันไว้ นะครับอืมแต่ไม่ได้ให้มากองกันไม่ได้ให้มาหลงผมนะ ผมขอแค่นี้แหละอย่ามาหลงผม โอเคงั้นแค่นี้ครับคลิปนี้จบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ